ตีนายอมรับแล้วคือสาวหล่อต่อเต่าขับรถชนคน สมรักเผยเหตุตรงๆเบสเลิกกัน สมาชิก บี ที เอส พร้อมหน้าส่งเจโฮปเข้ากรมคนที่สองของวง ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วนะฮะ อูเอม full team นะครับ หลังจากที่แยกกันไปคนละทิศคนละทางสักพักหนึ่ง
ถูกต้องวันนี้ครบทีมนะคะ
แยกย้ายกันไปเติบโต
ใช
นะ เพ่ราะว่าตอนแรกเนี่ยจำได้ว่าคันคันคอ ก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย เราควรจะลาดีกว่า
แต่ตอนนี้
สังเกตอาการอีกคนหนึ่งคันนะครับ สลับกันคัน เพราะว่าในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่า โอ้โห เราก็สุดเหวี่ยงเหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ยเหมือนวันสองวันมานี้เพื่อนๆใน
ใช่
Facebook ก็คือโพสต์ เอ ที เคมีขีดจางๆกันเพียบเหมือนกันนะครับ
อืม ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามแล้วกันว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ฮะ
แต่ก็ต้องสังเกตอาการให้ดี บางคนยังไม่ได้เป็น
อืม
แต่แบบแพนิคไปก่อนแล้ว
อ่า ประโยคที่แวบเข้ามาในหัวกูเป็นยังวะ
เออ
ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนจะมีสายพันธุ์ใหม่ด้วยใช่ไหมน้องเอมที่บอกว่าอาการตาแดงมาเลย
<laughs> ใช่ค่ะ ก็ต้อง
แล้วก็มีคนที่เสียชีวิตอยู่คาบ้านอีกแล้วนะครับ
อืม อืม
ก็ต้องระมัดระวังสุขภาพกันอ่าของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ลิ้นเริ่มไปแล้วนะฮะไปเข้าข่าวดีกว่า
เอามาดูข่าวบันเทิงข่าวแรกกันดีกว่านะคะ
ครับ
ตอนนี้มีอักษรย่อออกมาบอกว่าสาวหล่อตัวย่อตอ พอคำว่าตอแล้วสาวหล่อจะเป็นใครไปไม่ได้เลยในวงการบันเทิงมีไม่กี่คน
อืม
ด่วนดาราสาวหล่อตอซิ่งกลางดึกชนหนุ่มต้องสาหัสนะคะ แล้วก็ต้องผ่าตัดสมอง
ครับ
อืมทีนี้ก็เลยจริงๆเป็นเพจของทางบันเทิง Workpoint เราพูดได้แหละ เพราะว่าทางทีมงานเราก็
ก็ขึ้นชื่อให้ดู
แคปมา เพราะว่าหลายคนก็เดาไปว่าเอ๊ะใช่ต
ครับ อืม
ินาหรือเปล่าอืมทีนี้ก็โพสต์ของคุณตินาก็ชี้แจงเรื่องนี้ไปเลยนะคะ บอกว่าใช่ยอมรับว่าเป็นตนจริงนะคะ ยืนยันวันเกิดเหตุเนี่ยตนไม่ได้หลบหนี โดยได้อยู่ช่วยเหลือคู่กรณีที่บาดเจ็บจนกระทั่งอีกฝ่ายได้รับการนำตัวส่งโรงพยาบาล เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนก็คือวันสงกรานต์เลย
ครับ
อืมพร้อมยืนยันนะคะว่าตนให้ความร่วมมือตามกระบวนการกฎหมายทุกขั้นตอน ตินายังเผยถึงสภาพจิตใจค่ะ บอกว่าตอนนี้อยู่ในอาการช็อก พร้อมทั้งเป็นห่วงและกังวลถึงอาการบาดเจ็บของคู่กรณี ย้ำตนเสียใจและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆ และพร้อมที่จะรับผิดชอบกับอุบัติเหตุครั้งนี้อย่างเต็มที่ด้านคุณแม่ของผู้เสียหาย
อืม
ซึ่งตอนนี้คุณแม่ของผู้เสียหายอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ เปิดเผยกับทีมข่าวเราค่ะว่าได้รับการติดต่อจากทนายความส่วนตัวของตินาแล้ว อีกฝ่ายยินดีที่จะรับผิดชอบทั้งค่าสินไหม ตลอดจนค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด ส่วนอาการของลูกชายซึ่งเป็นคู่กรณีของตินาคุณแม่เผยว่าได้รับการผ่าตัดกระดูกเชิงกรานไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ขณะนี้กำลังรอดูอาการว่าจะมีเลือดออกในสมองหรือไม่ โดยอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับ
อันตรายจริงๆนะในเรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยและยิ่งเป็นเทศกาลด้วย
อืมจริง
อืมแต่ว่าทางคุณตินาเนี่ยขับรถแต่ว่าคู่กรณีเป็นมอเตอร์ไซค์ทีนี้พอปะทะ
อ๋อเล็กกับใหญ่ไง
ปะทะกันก็เลยเกิดอืมคนคุณตินาเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเพราะอยู่ในรถเก๋งด้วย
ฮะ ครับ
อะไรแบบนั้นแต่ก็อยากจะทราบคดีเพิ่มเติมเหมือนกันในเรื่องนี้
โอ้
น่าจะต้องรออัปเดตกันนะคะเพราะว่าทางทีมงานของเราก็ตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือติดต่อกลับมาแล้วเพื่อจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะอ่ะมากันที่อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่เป็นไปอย่างอบอุ่นเลยสำหรับงานทำบุญครบรอบ
อืมค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ปีมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงนะครับโดยมีศิลปินแห่งชาติอย่างพ่ออีทสุประวัตินะครับก็นำทีมผู้จัดละครนะครับไม่ว่าจะเป็นนักแสดงรุ่นเก่าอย่างอามีพิสมัยนะครับพี่แดงธัญญาพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์พี่โยทัศนวรรณพี่นกสินใจนะครับพี่ท็อปดารณีนุชพี่ผัดไทยใจดีแล้วก็อีกมากมายเลยนะครับทำบุญที่พระวิหารวัดราชบพิตรนั่นเองนะฮะก็มีการไหว้พระขอพรกันโอ้โหรวมตัวกัน
เนาะชุดใหญ่นะ
แน่นมาก
ค่ะ
ใช่แล้วแต่ละคนก็คือมาชุดสวยเป็นผ้าไทยกันเลยทีเดียวนะครับพ่ออีทก็บอกว่าในฐานะประธานกรรมการเนี่ยที่ได้เป็นตัวแทนก็รู้สึกเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้มารวมตัวกันแล้วก็ทำบุญสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตครับ
ครับวันนี้เป็นโอกาสดีมากทีเดียวครับที่ สวัสดิการนักแสดง ได้มีโอกาสมาทำบุญและกราบขอพรต่อสมเด็จสังฆราชซึ่งพระองค์ท่านก็ มีพระการประชวรก็ส่งเลขาลงมาดูแลแทนก็ได้รับบุญได้รับคำเทศคิดดูสิว่าเป็นมงคลมากไหมเป็นมงคลมากจริงๆและด้วย ปีใหม่นี้ก็ขอ อำนวยพรแด่ท่านที่เป็นที่รักของพวกเราทุกคนที่เป็นแฟนๆที่ดูละครดูหนังดูผลงานกันทำบททำกำกับดูผลงานการจัดการแสดงขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปครับ
เนี่ยฮะอากาศก็ร้อนจริงๆนะครับสังเกต้ได้เมื่อตะกี้มีการพัดให้กันด้วย
โอ พัด <laughs> จริงๆช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของ
เออ
heat stroke เหมือนกันนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วเห็นว่าอากาศจะยิ่งคือไม่ลดละช่วงนี้ก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ครับ สังเกตได้จากค่าไฟโอ้โห
โอ้
เห็นแล้วขยี้ตาเหมือนกันนะเฮ้ย
เขาบอกว่าบางบ้านคูณสองคูณสามไปเลยนะ
บ้านพี่คูณสองจริงๆนะครับก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันแต่ก็ต้องเปิดอะเนาะ
อืม ถูกต้องมันร้อนมากจริงๆนะคะเอาไปดูข่าวของนางร้ายที่ร้อนเหมือนกันนะคะคุณเนยโชติกาเห็นว่าตอนนี้กำลังจัดสรรเวลาอยู่เพราะว่าอยากกลับมารับงานแสดงเชื่อว่าหลายคนก็คิดถึงเหมือนกันสำหรับคุณเนยโชติกานะคะเคยเป็นดาวร้ายปากแดงขวัญใจคนดูละครอยู่พักใหญ่เลยค่ะตอนนี้หลายๆคนเริ่มคิดถึงฝีมือการแสดงของเธอละซึ่งพี่เนยเองก็ยอมรับบอกว่าคิดถึงการแสดงมากๆคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆในวงการเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้ต้องจัดสรรเวลาก่อนเพราะเธอยุ่งมากๆและตอนนี้กำลังอินกับการทำธุรกิจด้วยนอกจากธุรกิจเครื่องสำอางของเธอแล้วตอนนี้เธอสร้างธุรกิจให้ลูกๆนะ
อืม ฮะ อืม อืม โอ้
ชื่อว่า Kin Kin Kids ที่เป็นของเล่นของเด็กด้วยอ่ะลองฟังคุณเนยพูดถึงเรื่องการจัดสรรเวลาดูค่ะ
คิดถึงเหมือนกันนะ คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่สิบกว่าปีเนี่ยถ่ายละครทุกวันทุกวันจริงๆ พอมันหยุดไปมันก็แบบวันนั้นมีโอกาสได้ไปกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่แบบ ซีนหนึ่งมีซีนสำคัญยังไม่อุบนะ แต่ว่ามันเป็นแค่ซีนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของของของจุฑาเทพภาคสองแล้วก็มีความรู้สึกว่าคิดถึงละครนะคะมันเป็น feel ที่แบบว่าเราได้เจอตัวเป็นๆเมาส์มอยถามสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอออกงานอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออดีนะก็คิดถึงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มออกมาถ่ายรายการบ้างค่ะ แต่ว่าถ้าละครเลยอ่ะก็คุยกับผู้จัดการว่า ขอเป็นแบบบทที่ที่เราก็อยากจะเล่นด้วย เพราะว่าเราก็เล่นมาหลายอันที่เป็นลายๆเราก็อยากจะได้บทที่เราก็อยากเล่นด้วย แล้วก็ ดู ระยะเวลากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะจัดสรรยังไงให้ลงตัวได้ มีคินคินคิดที่เป็นของเล่นเด็ก อันนั้นทำให้ลูก อันนั้นทำให้ลูกค่ะ รู้ค่ะ เออหนูก็จะเรียกว่าแบบท่านประธานท่านประธานต้องมารีวิวให้แม่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอันเนี้ยแม่ไม่ได้เก็บเงินเลยนะ แม่จะเก็บไว้ให้ท่านประธานนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่อยากสอนให้เขาแบบรู้จักใช้เงิน รู้จักหาเงินอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้ว่าเวลาเขาลงอย่างเงี้ยเขาจะขายได้นะ ขายได้แล้วเขาก็จะมีเงินเงินเนี้ยสามารถไปแบบมาเดินห้างก็ต้องใช้เงินนะ กินข้าวก็ต้องใช้เงินจ่ายค่าเทอมนะลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้จักเออ support ช่วยกัน
แต่เรื่องของการจัดสรรเวลานี่สำคัญนะ เพราะว่ากองถ่ายละครคุณผู้ชมไปตั้งแต่สมมติเจ็ดโมงเช้าเลิกสี่ทุ่ม
ใช่
เวลามันก็คือใช้ทั้งวันน่ะ
อุ้ยบางทีมันไม่ มันไม่จบที่สี่ทุ่มนะสิใช่ไหมมันแบบเที่ยงคืนก็มีเหมือนกันเนาะหรือบางทีก็คือเลยเวลาแบบเป็นตีก็มีเหมือนกันเพราะว่าการทำงานกองถ่ายบางอย่างมันเซตไว้แล้วไงถ้ามันไม่เสร็จตามคิวยังไงก็ต้องบี้ให้เสร็จให้ได้ใช่ไหมล่ะ
เอ อ อืม อืม ถูกต้องแล้วก็เป็นครอบครัวที่สอนลูกน่ารักมากคุณหนู
เออ ฮะ
สอนไอริบ้างไหมในเรื่องของการแบบใช้สตางค์ใช้เงิน
อาสอนอยู่เหมือนกันบอกว่าเงินน่ะมันซื้อได้แทบทุกอย่างนะยกเว้นเลขอั้นนะลูก
<laughs>
อันนี้ซื้อไม่ได้จริงๆ
เป็นคุณพ่อที่ดีจริงอยากจะยกนิ้วให้
ไม่แต่เรื่องของของเล่นก็เนี่ยตอนนี้อย่าเพิ่งขายเลยเอาให้เก็บให้ได้ก่อนเพราะว่าเด็กๆเล่นแล้วบางทีเขาไม่เก็บไงก็ต้องค่อยสอนไปทีละ
เออ อืม
step นั่นเองนะครับมากันที่หล่อขั้นเทพฮะพี่โดมปกรณ์ลำนะครับเห็นว่าสร้างปรากฏการณ์คว้าไมค์เอ่อขึ้นสี่คอนเสิร์ตติดเลยนะครับแล้วก็ถือเป็นการกลับมา
ค่ะ ค่ะ
reunion กันอีกครั้งหนึ่งเจอเพื่อนๆนักร้องยุค เก้าสิบ ด้วยกันแล้วก็ที่กำลังจะมีการร่วมมือจับมือ shake hand กันเรียบร้อยแล้วนะสองค่ายยักษ์ใหญ่นะครับนั่นคือ
ค่ะ
Grammy แล้วก็ อาร์ เอส เนี่ยเขาสร้างปรากฏการณ์เนี่ยพี่โดมบอกดีใจนะครับที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตนี้เพราะว่านอกเหนือจากความคาดหมายมากๆส่วนงานละครที่แฟนๆคิดถึง เขาบอกว่าขอโทษทางผู้จัดด้วยเพราะว่าช่วงนี้ขอโฟกัสที่งานเพลงก่อนก็แล้วกัน
อ้าว
ดีใจนะครับก็ ก็ขอบคุณ ทั้ง Grammy ทั้ง อาร์ เอส รวมถึง อาร์ เอส ที่เพิ่งจัดไปด้วยนะครับ ก็ได้รับการตอบรับดีมากจนเป็นที่มาของการร่วมมือกัน ก็ผมก็ตื่นเต้นแทน เพราะครั้งแรกที่ได้ยินว่าเฮ้ยจะมีโปรเจกต์ที่สองค่ายจับมือกันก็โอ้เราก็ดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของของ หน้าประวัติศาสตร์นี้ก็อยากให้ทุกคนไม่พลาดครับ รีบกันกดบัตรกัน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทุกๆงานที่จะเกิดขึ้นแล้วไม่ได้มีงานเดียวนะ ปีนี้มีถึงสามงานนะครับ กลับมาทัวร์ด้วยช่วงนี้ก็ก็ยิ่งรู้สึกว่าเออมันเข้มข้นกับการที่เราได้ซ้อมจนมันเข้าที่อยู่มือ แล้วก็ได้มีงานคอนเสิร์ตใหญ่ที่ก็น่าจะสนุกและมีอะไรที่นอกเหนือความคาดหมายอีกหลายๆคู่ไม่ว่าการโคจรมาเจอกันการ battle กันของสองฝั่งอะไรแบบนี้ฮะจริงๆขอโทษผู้จัดด้วยครับเพราะว่าผมเบรกไปเลยสองปีนี้ผมอยากจะทำเพลงรวมถึงทัวร์อย่างที่ทราบว่าพอแต่งงานปุ๊บเนี่ยโควิดมาแล้วเราก็ทุกอย่างมันหยุดนิ่งไปหมดเลย ทุกอย่างที่เตรียมตัวกันไว้อะก็เก่ากันไปหมด นี่ก็ต้องกลับมาปัดฝุ่นกันใหม่มาซ้อมกันใหม่ก็ ก็ฮะหลังจากช่วงสองปีนี้ยังไงก็มีบทก็ส่งกันมาได้ครับมีเยอะเลยแหละครับผมปฏิเสธไปหลายช่องเลย
ประเด็นเรื่องงานจบไปแล้วนะคะ มาดูเรื่องของคุณเมทัลกันบ้างดีกว่า
อืม
หลายคนก็ลุ้นกันว่า เอ๊ะ ที่ชวนเมทัลไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนรถไฟอยู่บ่อยๆเนี่ย เพราะว่าอยากให้น้องได้ออกกำลังกายบ้างหรือเปล่า คือมาเป็นสายแบบ healthy สายสุขภาพรวมถึงเกี่ยวไหมกับปัญหาเรื่องสุขภาพที่ทั้งคู่เนี่ยมีลูกยาก เออ ถามไปถึงขนาดนั้นเลยนะคะ ซึ่งพี่โดมบอกว่าไม่เกี่ยวเลยนะกับเรื่องปัญหาสุขภาพนะคะ จนทำให้มีลูกยาก ซึ่งถ้าเบบีมาไม่ทันปีนี้ก็ไม่เป็นไร คุณโดมบอกว่าพักไปยาวๆก่อนเลยจ้า
คือนางไม่ใช่สายวิ่งแล้วต้องยอมรับว่าน้องก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพความฟิตก็ไม่ค่อยฟิตไงก็ก็ลากมาได้ประมาณนี้ก็ดีแล้วล่ะครับอย่างน้อยไม่เลยวันนั้นคือวันนั้นเนี่ยดูแอปไงแล้วฝุ่นมันน้อยผมเลยเฮ้ยวันนี้ฝุ่นไม่มีไปวิ่งกัน เขาไม่ชอบ ไม่ก็ดูหน้าเขาที่ถ่ายลงไอจีครับฮะใช่เขาอาจจะเป็นคนไม่ได้ออกกำลังกายในรูปแบบนี้เขาบอกวิ่งมันมันน่าเบื่อผมไปคนเดียวแล้วครับ น้องไม่ไปแล้วก็ลุยเดี่ยวแล้วใครเจอก็ทักทายกันได้นะฮะ
แล้วเรื่องลงเรื่องน้องเรางานเยอะขนาดนี้ก็คือไม่น่าจะปีนี้ทันแล้ว
ผมว่าปีนี้ไม่ทันแล้วล่ะทำงานก่อน
คืนนี้อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ละครของเราหลงเงานะฮะสามทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่อง PPTVHD หมายเลข สามสิบหก นะครับ แล้วก็มีทางเว็บไซต์ด้วยเหมือนกัน หรือใครที่อาจจะกลับจากทริปกลับดึกดูไม่ทันสดๆเนี่ยดูย้อนหลังที่แรกได้เลยทาง
อืม
ทรู ไอ ดี นะครับ ดูฟรีทุกเครือข่าย สาม ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเว็บไซต์กล่อง ทรู ไอ ดี ที วี ทุกวันพุธพฤหัสบดีสำหรับเวลาดูย้อนเนี่ยก็ห้าทุ่มห้าสิบนาทีนะครับ แต่ถ้าดูสดทางช่องของเราก็สามทุ่มสี่สิบห้านาทีนะฮะเจอกับอินดี้ยิปซี
อืม ปิดท้ายค่ะ ช่วงนี้อยากจะทราบว่าพี่รถเมย์เขาเป็นอะไรหรือเปล่าคุณหนู เพราะว่าชอบเดี๋ยวนี้คนวงการบันเทิงชอบทิ้งข้อสงสัยให้เราได้ไขกัน
ทิ้งบอมเหรอ
ทิ้งบอมเพราะว่าพี่รถเมย์เขาบอกงี้ ถ้าย้อนกลับไปแก้ไขบางอย่างในอดีตได้ก็คงจะดี
เฮ้ย
แต่เป็นข้อความที่ทำให้เราแบบสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ทีนี้แฟนคลับค่ะเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลย มีอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เอ๊ะพี่รถเมย์เขาเป็นคุณแม่ใช่ไหม
ใช่
หรือว่าเป็นเรื่องของฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลง
โอ้อยากย้อนกลับไปแก้ไขอะไรดีอ่ะ
อาจจะแบบ deep down เหรอ ไม่รู้
เออก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันว่าจะเป็นเรื่องของอะไรค่ะ
อื ม ครับผมตอนนี้เบรกกันก่อนช่วงหน้าแซบซีดปากรอเลยผมบอกเลยข่าวนี้เมื่อวานเห็นแล้วก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นสำหรับคุณตรงๆแล้วก็คุณเบสรวมถึงพ่อบาสอีกคนหนึ่ง
อืม ว้าย คือเรามีคำถามตั้งแต่หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงวันนี้คุณพ่อมาตอบเคลียร์ชัดเจนทุกประเด็นจะเป็นยังไงช่วงหน้าติดตามค่ะ
อืม ครับ มาครับหนึ่งข่าวที่ทำพวกเราเรียกว่าจากที่เหนื่อยๆจากการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะ
อืม
ไม่ได้นอน
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
จริงก็คือติดตามมาสักพักอย่างที่น้องเอมบอกไปว่าเอ๊ะคู่นี้เขาออกมาตอบสื่อแต่ละทีเนี่ยมันมีคำถามนี้มาโดยตลอดเลยเรื่องของความสัมพันธ์ว่าตรงๆกับเบสเนี่ยสรุปแล้วยังไงนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้คุณพ่อออกมาเองเลยนะครับ
อืม คือตอบแทนลูกๆเคลียร์ชัดทุกประเด็นเลย
เมื่อวานนี้คุณพ่อขอกระตันยู
เออ
ตอบแทนลูกๆนะครับแต่ว่าคุณพ่อก็บอกว่าไม่อยากพูดเยอะนะ
โอ้นี่ไม่อยากพูดแล้วนะเพราะว่ายาวมากเลยคุณผู้ชม
อ่ะ มันมีสรุปดราม่าออกมาจากคุณพ่อบาสนั่นเองนะฮะคุณพ่อก็บอกว่าเนี่ยผู้ชายไม่แมนนะอยู่บ้านผู้หญิงมาสองปีค่าน้ำค่าไฟค่าชาบู
โอ้โห
ไม่เคยช่วยออก
คือเหมือนกับเวลาไปกินข้าวต่างๆฝ่ายหญิงเป็นคนจ่ายนะ
อ่าหรือ่บางทีอ่ะสมมติถ้าไอ้เรื่องค่าไฟเนี่ยเรายังพอมีประสบการณ์บ้างสมมติเราไปนอนห้องเพื่อน
อา
เราก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวเดือนนี้เราช่วยค่าไฟไหมอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมแต่ว่า
เออแต่นี่เขาอยู่ด้วยกันเลยไงเขาก็ชัดเจนว่าเขามาอยู่บ้านของฝ่ายหญิงแต่ทำไมไม่เคยช่วยออกใดๆเลย
อืม แต่ตอนนั้นเขาบอกไปไปมามาไม่ใช่เหรอ
ก็พ่อเขาบอกอยู่ให้อยู่บ้านผู้หญิงอ่ะ
โอเค อ่ะยังไงต่อ
อีกเรื่องหนึ่งเวลาคบกันสามวันดีสี่วันไข้มีผู้หญิงอื่นถ่ายรูปโชว์เพื่อนว่านอนกับตรงๆแล้วส่งให้คุณเบสดู
อุ้ยอันนี้อันนี้ไม่รู้จะไปไงต่อเหมือนกันนะถ้าคุณพ่อออกมาพูดแบบเนี้ย
อันนี้โหดนะ
ใช่นะครับหรืออาจจะเป็นแค่การแบบซื้อบริการหมายถึงว่าไปนอนนวดแล้ว
ฮะ
เซลฟี่กันอะไรอย่างนี้ไม่รู้ไม่รู้แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อที่คุณพ่อก็บอกว่าช่วงละครคุณชายดังเนี่ยอ้างว่าช่องเนี่ยบีบไม่ให้ตัวเองลงรูปคู่กับคุณเบสก็คือ
คือต้นสังกัด
มันจะมีอยู่พักหนึ่งที่แบบไม่มีรูปคู่ใน
เออเออ
ไอ จี ของคุณตรงๆเลยอ่ะ
ค่ะรวมถึงเรื่องที่นัดกันนัดกันจะไปเมืองนอกจู่ๆไม่พอใจไม่ไปแล้วทั้งที่ซื้อตั๋วไว้แล้วด้วย
อ่า
คุณพ่อบอกมันก็ไม่
อาจจะมีงานด่วนหรือเปล่า
มันก็ไม่ได้หรือเปล่าถ้าคุณไม่อยากไปคุณก็ต้องบอกก่อนสิ
อ๋อ ครับผมแล้วก็ รถเอาผาดอันนี้ที่ออกให้ครอบครัวก็คือน่าจะเป็นแบบแบบน้องเบสซื้อให้ครอบครัวเอาไว้ใช้
ค่ะ
ปรากฏว่าแรกๆเนี่ยพ่อบาสบอกมีแต่ตรงๆอ่ะใช้มีคนขับรถมีเงินเดือนคนขับรถพร้อม
โอ้โห
ตีสี่ตีห้ายังเอารถไปวิ่งอยู่รีสอร์ทแถมคนขับ ก็คือพอพ่อบาสถามว่าขับไปทำอะไรช่วงเวลานั้น คนขับบอกมีผู้หญิงมาด้วย
คือตอนแรกคนขับไม่บอกนะต้องจี้เพราะว่ากลัวไงคือเพราะว่าน้องเบสเขาเป็นคนจ่ายเงินคนขับ
อ่าใช่
ก็ต้อง บอกความจริง
ครับผมก็คือเหมือน
เออ
คนขับเนี่ยจริงๆแล้วเป็นลูกจ้างของคุณเบส
อืมอืม
แต่ว่าคุณตรงๆเนี่ยเป็นคนที่ใช้บ่อย
ใช้ตลอดก็เลยเอาไปรับผู้หญิงคนอื่นเขาว่าแบบนี้นะคะรวมถึงเรื่องสุดท้ายอันนี้อ่านแล้วอึ้งอยู่เหมือนกันเขาบอกว่าบางวันทะเลาะกันอยู่บ้านเห็นตรงๆง้างมือจะตบเบส
ครับ อืม โอ้ถ้าถ้าเรื่องง้างง้างมือจะตบนี่ก็คืออันนี้ถ้าเป็นพ่อเนี่ยเราไม่โอเคแล้วแหละ
โอ้ แต่ชาวเน็ตก็บอกว่าจะกล้าเหรอเพราะว่าคุณสมรักเขาเป็น
พี่ เพราะจังหวะนั้นพี่สมรักก็ง้างมือรออีกหนึ่งมือหรือเปล่า
เออคือน่าจะโดนสักหมัดหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็
เออคุณพ่อก็ดีกรีนักมวยเหรียญทองอะเนาะ
ถูกเจ้าตัวยืนยันนะคะสำหรับคุณพ่อบาสบอกว่าไม่ได้โกรธเพราะเป็นเรื่องธรรมชาติคนไม่ใช่เนื้อคู่กันพร้อมบอกว่ารอให้ทั้งคู่เนี่ยออกมาตอบเองอีกครั้งดีกว่าซึ่งคุณพ่อบาสก็บอกว่าจริงๆคุณตรงๆก็มีโทรไปร้องไห้เหมือนกันนะบอกว่าอยากจะขอเคลียร์แต่ว่าคุณเบสเขาจบละ
ครับ
ก็ชัดเจน
อืม
ยุติความสัมพันธ์นะคะแต่ว่าเรื่องใดๆคือชาวเน็ตเขาก็ต้องการรู้ว่าหนึ่งตรงๆนอกใจจริงไหม
ครับ
สองตรงๆจะทำร้ายร่างกายเนี่ยจริงไหม
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ตรงๆต้องออกมาเคลียร์เพราะว่าในช่วงเขารักกันเขาก็ให้เรารู้ไปด้วย <laughs> พอตอนเลิกกันชาวเน็ตอย่างหรือพวกเราก็อยากจะทราบเหมือนกัน
ใช่ แต่ก็เอาที่เขาสะดวกใจก็แล้วกันเนาะแต่มีชาวเน็ตบางส่วนก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆคุณพ่อไม่ควรยุ่ง
เออเออใช่ใช่ใช่
เพราะมันเป็นเรื่องของวัยรุ่นแต่ถ้าถึงขั้นมีกรณีง้างมือเนี่ยผมว่าอันนี้คุณพ่อก็ก็เข้าใจในมุมคุณพ่อนะ
เออ อืม
ถูกป่ะเออเพราะฉะนั้นก็รอติดตามก็แล้วกันนะฮะว่าสุดท้ายนี้มันจะจริงอย่างที่พี่สมรักออกมาให้ข้อมูลหรือเปล่านะครับมาดูกันต่อที่เรื่องของคุณเจโฮปใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่าหนึ่งในสมาชิกวง บี ที เอส นะครับเดินหน้าทำหน้าที่ลูกผู้ชายกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวงบอยแบนด์ บี ที เอส เขาก็ทยอยตบเท้าเข้ากรมกันไปนะครับรับใช้ชาติเมื่อเอ่อช่วงเดือนธันวาคมปีก่อนก็คือคุณจินนั่นเองล่าสุดถึงคิวของคุณเจโฮปนะครับก็เดินทางไปรับใช้ชาติเมื่อวานนี้นะครับโดยทวิตเตอร์ของวง บี ที เอส ก็ออกมาเปิดเผยโมเมนต์ความประทับใจเมื่อสมาชิกวงทั้ง
ค่ะ
คุณชูก้า อาร์ เอ็ม จี มิน วี จองกุ๊กรวมไปถึงจินเนี่ยรวมตัวส่งเพื่อนๆส่งเพื่อนเข้ากรมนั่นเองก็คือคุณเจโฮป
แต่เขาน่ารักกันมากเลยอ่ะคือตอนคุณจินเข้ากรมเพื่อนๆก็ไปส่งทีนี้มาถึงคิวของคุณเจโฮปนะคะทุกคนก็ยังไปกันอย่างเหนียวแน่นรวมถึงแฟนคลับนะต่อคิวซื้อสินค้าวง
จริง อืม
บี ที เอส แบบถล่มทลายคุณผู้ชมด้วยเหตุผลที่ว่าอ่ะคุณเจโฮปจะเข้ากรมด้วยเนี่ยดูดิ
เดี๋ยวจะพักวงไป
pop-up คิวยาวมากเลยนะคะนี่คือห้างสรรพสินค้าฮัดสันยาร์ดในนิวยอร์กค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะเพื่อเป็นคนกลุ่มแรกๆที่ได้ซื้อของขวัญพิเศษด้วยค่ะผู้จัดการร้านอย่างคุณสเตฟานีก็บอกว่าเสาร์ที่ผ่านมาวุ่นวายมากเลยค่ะแต่เป็นการวุ่นวายที่ดีนะเพราะว่าคนเนี่ยก็คือแห่กันมาซื้อของตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนะคะซึ่งเป็นเวลาที่เราอนุญาตให้มาต่อคิวได้ทีนี้ บี ที เอส Pop Up Store ค่ะจะเป็นแบบเต็มรูปแบบแล้วก็ครบวงจรที่แรกในสหรัฐอเมริกา ซึ่งร้านก็จะเป็นของที่ถูกลิขสิทธิ์นะคะเป็นทางการจากคอลเลกชันต่างๆ รวมถึงมีเครื่องแต่งกายเครื่องประดับค่ะ ซึ่งที่นี่ยังมีสินค้าตั้งแต่ก่อนปี สองพันยี่สิบ อะ
ครับ
จนถึงปัจจุบันด้วยนะคะ ใครที่อยู่นิวยอร์กหรือว่ากำลังจะมีเพื่อนไปนิวยอร์กก็
ฝากด้วย
ฝากฝากด้วยแล้วกัน <laughs> ล้อเล่น ก็น่าจะเป็นแบบที่ที่ทำให้นึกถึงบรรยากาศของวง เพราะว่าตอนนี้คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตก็จะยากแต่ละคนก็ต้องทยอยเข้ากรมกันนะคะ
อืม
ยังไงก็รอเชื่อว่าถ้าเกิดเข้ากรมจบ <laughs> โหเจ็ดคนก็แอบแอบนานอยู่เหมือนกันนะ กว่าจะแบบครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะได้เห็นคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเขาแน่นอน ตอนนี้ก็ติดตามผลงานเดี่ยวๆของแต่ละคนไปก่อนนะคะเพราะเชื่อว่าแต่ละคนก็มีสิ่งที่อยากทำ
อืม แต่ของเขาไม่มีผ่อนผันใช่ไหมที่แบบว่า เอ้ย ปีนี้ติดงานขอผ่อนผันก่อน
คือ สำหรับวง บี ที เอส เนี่ยเขาน่าจะดูแลกันเต็มที่แล้ว
ไม่มีเนาะ
ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องเข้ากรมละ
อ๋อ
เพราะถึงได้ถึงอายุ
ครับ
สามสิบ ที่จะเหมือนแบบว่าผ่อนผันได้
อืม โอเคนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน
อืม
ผมเชื่อว่าไงแฟนๆ ก็อ้าแขน welcome อยู่แล้วเวลาที่พวกเขา
ใช่
comeback กลับมานะครับ ส่วนวันนี้ครบถ้วนสำหรับข่าวบันเทิงของเรานะฮะ เอ็มอูไปประกอบร่างกันต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้กับ Pop News Daily สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ